10 วิธีเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนคุยเก่ง 1. ฝึกการทักทายหรือเชิญชวน การยิ้มแย้มแจ่มใสและการทักทายมีข้อดีคือ ฟรี และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คุณอาจจะเริ่มจากเรียนรู้ ที่จะกล้าที่จะทักทายสวัสดี ผู้คนรอบข้าง หรือเชิญชวนผู้อื่นให้มาเข้าร่วมในสิ่งที่คุณกำลังทำ หรือกำลังสนใจ เพื่อเป็นการเริ่มต้นบทสนทนาให้เกิดขึ้น 2. หาสิ่งที่เชื่อมโยงกันในบทสนทนา การอยากเป็นคนคุยเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดมากเสมอไป เราอาจจะเป็นผู้รับฟังที่ดี และเมื่อฟังอีกฝ่ายแล้ว พบว่าเรามีอะไรที่ตรงกันคล้ายกัน หรือมีอะไรเชื่อมโยงกับที่อีกฝ่ายกำลังพูดถึง ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถคุยต่อไปได้ 3. ถามคำถาม เมื่ออีกฝ่ายกำลังพูดหรือ เราได้พูดจบ อาจถามคำถามเพื่อเป็นการต่อบทสนทนา หรือถามคำถามที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสนใจ และกำลังพูดถึง เท่านี้ก็เป็นทางหนึ่งที่จะทำให้บทสนทนาดำเนินไปต่อได้แล้วค่ะ 4. เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี บางคนอาจรู้สึกว่าการเป็นคนคุยเก่ง แปลว่าเราจะต้องพูดให้มากเข้าไว้ แต่ถ้าสมมุติในบทสนทนานั้นมีแต่คนแย่งกันพูด อีกคนพูดเรื่องหนึ่ง พูดจบแล้วไม่มีใครตอบไม่มีใครฟัง แล้วก็เปลี่ยนไปพูดอีกเรื่อง หากเป็นเช่นนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี ได้เหมือนกัน ฉะนั้นการที่เราจะฝึกตัวเองให้เป็นคนคุยเก่ง อาจไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเยอะ พูดไม่หยุด หรือพูดเฉพาะเรื่องของตัวเอง โดยเราอาจเปิดโอกาสให้เพื่อนได้มี แสงไฟสาดส่องได้เป็นผู้พูดและเราเป็นผู้ฟังที่ดีบ้างก็ได้ 5. ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ในการเข้าสังคมและอยู่ในบทสนทนาบางครั้ง อาจจะมีคนที่ได้พูดถึงความสำเร็จของตัวเอง หรือมีคนกำลังชื่นชมใครบางคนเป็นพิเศษ เราอาจถือโอกาสนี้ในการเรียนรู้ที่จะยินดีกับความสำเร็จของคนผู้อื่นได้ โดยไม่พูดกระแนะกระแหน หรือพูดเรื่องของตัวเองกลับไปบ้าง ซึ่งถ้าหากเราสามารถยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นได้ ต่อไปคนอื่นก็จะยินดีกับความสำเร็จของเราเช่นกัน 6. ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรอการยอมรับหรือตัดสินจากคนอื่น บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเราต้องการความยอมรับจากคนอื่น และจะต้องเป็นคนที่คนอื่นยอมรับให้ได้ ซึ่งก็ส่งผลต่อการวางตัวและการพยายามอยากเป็นคนที่คุยเก่งเช่นกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ขอให้คุณหายใจลึก และหายใจเข้าออก ขอยืนยันว่าทุกคนที่กำลังอ่านบทความนี้สามารถเป็นที่รักได้ 7. เลิกกังวลกับคำว่าควรหรือไม่ควร ลดความคาดหวังที่มีต่อตัวเองลง แทนที่จะพยายามเป็นคนคุยเก่ง และได้รับการยอมรับจากคนอื่น สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ นี่ฉันกำลังทำสิ่งที่ควรหรือไม่ควรอยู่นะ ฉันได้ทำถูกต้องแล้วหรือไม่ แล้วกลับมาเป็นตัวของตัวเองที่รู้ดีที่สุดว่าความสงบในจิตใจคืออะไร แล้วคุณจะได้รู้คำตอบจากหัวใจว่าคุณจะทำอย่างไรต่อไป 8. เคารพความคิดเห็นของคนอื่น ความเคารพไม่ได้หมายถึงเฉพาะความคิดเห็นที่แตกต่างกัน แต่ยังหมายถึงการเคารพถึงความแตกต่าง ทั้งทางความเชื่อวัฒนธรรมศาสนา และอีกมากมาย โดยพยายามหลีกเลี่ยงหัวข้อที่เป็นประเด็นสังคม หัวข้อทางศาสนาการเมือง ซึ่งแต่ละคนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว จึงเป็นเรื่องที่เลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง 9. รักษาบรรยากาศที่ดี ในการเข้าสังคมและการฝึกเป็นคนคุยเก่ง สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การเป็นผู้รักษาบรรยากาศที่ดี มันจะไม่สำคัญเลยว่าคุณจะมีโอกาสได้พูดมากหรือน้อย หรือเป็นคนเริ่มบทสนทนาหรือไม่ แต่เพียงแค่คุณนั่งยิ้มและเป็นผู้ฟังที่ช่วยกันทำให้เกิดบรรยากาศที่ดี ทุกคนก็ดีใจที่มีคุณอยู่ในประสบการณ์นั้นๆแล้วค่ะ 10. พยายามจบด้วยรอยยิ้มและความสนุก มีเรื่องตลกเกี่ยวกับการเข้าสังคมและการนินทาเรื่องหนึ่งอยู่ว่า ใครเดินออกจากโต๊ะเมื่อไหร่ คนนั้นเตรียมตัวโดนนินทาได้เลย เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ไม่มีใครไม่โดนนินทา แต่การที่เราอยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย ก็อาจจะตระหนักถึงเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญด้วย หากคุณคุยสนุก เคารพคนอื่น เคารพบรรยากาศที่ดีงาม เมื่อนั้นก็จะเป็นการดึงดูดคนที่เหมือนเหมือนกันและบรรยากาศที่ดีงามให้เข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ